เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ หรือว่าสาขาหนึ่งนั่นเองเนาะวันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ในโซนรถเก๋งแล้วกันเนาะก็อยากมารีวิวให้ลูกค้า เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าอยู่เผื่ออยากได้เก๋งนะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆ ไว้ใช้ไว้ขับนะคะ ที่จอดเรียงรายนะคะ สุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเก๋งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ บอกได้เลยแต่ละคันนะคะ จอดไม่ถึงเดือนแน่นอน เพราะว่ารถที่นี่ค่อนข้างจะมาไวไปไวและขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะราคาน่ารักราคาน่าฟัง ใครก็เป็นเจ้าของได้ใครก็จับต้องได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็อยากจะมีโปรดีๆ มานำเสนอสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้เนาะ คลิปนี้จ๊ะจ๋าได้ลงไว้วันที่ สาม เดือนสองอ่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันพุธนั่นเองเนาะ โปรโมชั่นของเรานะคะ บอสใจดีนะคะ ให้โปรมา สาม โปรเลยทีเดียวนะคะ หนึ่ง นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขับฟรีถึง เก้าสิบ วันได้เลยนะคะ หรือ สอง นะคะ ให้ลูกค้านะคะ เลือกให้เราส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้หรือออกตกนะคะ คือส่งฟรีทั่วประเทศเลย หรือข้อ สาม นะคะ เลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือโปรโมชั่นของบอสของเราที่นะคะ มอบให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่กำลังจะวางแผนเรื่องการออกรถนะคะ ช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์นี้เนาะ แล้วก็นะคะจ๊ะจ๋าอยากจะรีวิวนะคะ อันดับแรกเลยเป็น Toyota Altis เนาะสำหรับคันที่อยู่ด้านหน้าของจ๊ะจ๋าเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสภาพรถเข้าใหม่จริงๆนะคะ รอปรับสภาพด้วยนะคะ ป้ายนะคะยังอยู่อยู่เลยนะคะ ป้ายก็จะแสดงอยู่แบบนี้เลยว่ารถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ อันนี้เป็นสภาพรถเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการชง ยังไม่ได้ทำทำการล้างเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ และก็เลือกรับโปรโมชั่นดีๆไปเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกรับโปรโมชั่น หนึ่งในสามนี้นะคะ ก็คืออ่าแล้วแต่สิทธิ์ของลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis เหมือนกันนะคะโฉม Minor Change แล้วนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะ หรืออยากผ่อนแค่ เจ็ดพัน ก็ยืดระยะการผ่อนเพิ่มไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ จาก หก ปีเป็น เจ็ด ปีได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นนะคะส่วนของคันนี้เนาะก็ราคาอยู่ที่ สี่แสน เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้อ่านะคะ ลูกค้าชอบคันไหนก็สามารถนะคะแคปหน้าจอนะคะว่าแล้วก็ว่าทะเบียนนี้ยังอยู่ไหมก็สามารถทักสอบถามเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยากเป็นเจ้าของ Corolla Altis นะคะ เพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากนะคะ มากถึง ห้าสิบ คันกันเลยนะคะสำหรับรถที่จอดด้านหน้าและเรียงรายกันอยู่นี่นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากดูเป็นเก๋งรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถทักสอบถาม พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้ว่าอยากดูเป็นอีโคคาร์อยากดูเป็น Vios อยากดูเป็น Altis หน้าเก่าหน้าใหม่ ปีเก่าปีใหม่ หรือปีไหนก็สามารถ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าจะให้ดูเป็นภาพรวมนะคะ เอาพูดง่ายๆว่ารวมรถไปเลยนะคะ แต่ราคานะคะ แต่ละคันจะน้อยจะมากจะต่างกันอยู่แค่นะคะ เลขไมล์แล้วก็ปีนะคะ แต่ถ้าปีเดียวกันนะคะ สมมุติว่ารถ Toyota Altis ที่อยู่ด้านหน้าจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นปีเดียวกันหมดเลยนะคะ ต่างกันแค่หนึ่งทะเบียนนะคะ ต่างกันแค่ทะเบียนสองเลขไมล์นะคะ ถ้าเลขไมล์คันไหนต่ำราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเลขไมล์คันไหนเยอะนะคะ ราคาก็จะต่ำลงนิดนึงนะคะ จะต่างกันไม่เยอะเลยราวแค่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น เท่านั้นเองนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบสภาพภายนอกภายในนะคะ ยังไงก็อยากให้มาชมมาดูนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เพราะบริษัทเปิดทุกวันนะคะ อย่างเช่นสองคันนี้เลยนะคะ ที่จอดคู่กันอยู่นี้ก็คือนะคะ เป็นรถ Toyota Altis ปี สองพันสิบสอง นะคะ หรือว่าเป็นหน้าโฉมเก่านั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าสองคันนี้ราคาต่างกันยังไงนะคะ อย่างคันที่อยู่ขวามือนะคะ ด้านขวามือนะคะ ของขวามือของจ๊ะจ๋าเนาะ คันนี้จะอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ แต่สภาพยังสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าจะอ่าอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงถูกกว่านะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็น ติดนะคะสองระบบนะคะ แต่เป็นระบบแก๊ส แอล พี จี แล้วก็สลับเบนซิน บอกได้เลยว่าเป็นแก๊สที่ติดตั้งจากโรงงานมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ มาทดลองขับมาทดมาดูสภาพรถมาดูตัวจริงนะคะ มาพูดคุยกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ ส่วนคันถัดมานะคะ ก็เป็น Toyota Altis เหมือนกันแต่คันนี้เป็นเบนซินล้วนนะคะ ไม่ใช่เป็นสองระบบเนาะราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น อ่าเออขออภัยค่ะ สามแสน นะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดได้เต็มอยู่นะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่จัดได้เต็มทุกคันเหมือนกันนะคะ ก็จะคันนี้ก็จะตกผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเนาะอ่าถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่ารุ่นเล็กลงมานิดนึงก็จะเป็นของในส่วนของ Toyota Vios นะคะสองคันนี้นะคะ จอดสวยๆสง่าสง่าแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะ แค่หลัก สามแสน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่จอดคู่กันอยู่นี้นะคะ รอเจ้าของมาสู่ขอรอเจ้าของมารับกลับบ้านนะคะ ใครที่สนใจและมองหารถ Toyota Vios อยู่นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ มีถึงแค่เดือนเมษาเท่านั้นนะคะ ใครรีบคว้าได้คว้าเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาดูรายละเอียดรอบคันรถนะคะ สภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่คันนี้โอเค มีป้ายอยู่หน้าจอแล้วบอกว่าติดจองนะคะ รอปล่อยก็คือคันนี้มีนะคือคู่แล้วนะคะ รอเจ้าของมารับ แต่ไม่เป็นไรเรามีคันอื่นให้เลือกเป็นอีก ยี่สิบ คันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นแค่ ส่วนหนึ่งเท่านั้น เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของ Toyota Vios เพราะว่ายังมีจอดอยู่อีกสาขาหนึ่งนะ อีกสาขาสองนะคะ ก็คือฝั่งติดถนนนะคะ ที่ซอยเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าเนาะ อ่ามาดูคันนี้กันนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะสำหรับใครที่เป็นนะคะที่กำลังมองหาและกำลังจะตัดสินใจนะคะดูนะคะ ก็ขอให้นะคะเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนเนาะก็ฟังอ่ามาดูจ๊ะจ๋ารีวิวก่อน อย่างเช่นคันนี้เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กู้เต็มผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครก็เป็นเจ้าของได้ค่ะลูกค้า สภาพรถสวยเดิมๆแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ หาได้ที่ไหนนะคะ ก็คือเราก็มีวารันตีร้านให้อยู่แล้วนะคะใน สามสิบ วัน ในการเลือกซื้อรถของบริษัทของเราก็คือเน้นรถสวยเน้นรถเกรด A นะคะ ก็คือคำว่ารถเกรด A ก็คือรถไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ที่จอดเรียงรายอยู่นี้ที่จะจ๋ารีวิวให้ดูก็คือเป็นรถ Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งหมดเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน โดยประมาณนะคะ จะเล็ก จะสูงจะต่ำกว่านั้นก็คือจะแตกต่างกันแค่ที่เข็มไมล์นะคะ บอกได้เลยว่าแต่สภาพไม่ได้ต่างกันเลยเนาะต่างกันแค่เข็มไมล์ราคาจะต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เนาะแต่อยากให้ลูกค้ามาชมรถมาเห็นรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะได้มีตัวเลือกได้เยอะๆนะคะ จะได้แบบว่ามาเดินช้อปปิ้งให้สบายใจมาเดินเลือกชมนะคะ แล้วก็มาดูเงื่อนไขพิเศษพิเศษนะคะ มาขอดอกเบี้ยนะคะ พิเศษได้ที่บริษัทเพชรยนต์เนาะ อันนี้เราก็จะมาในส่วนของเก๋งนะคะ อันนี้รวมเก๋งรวมมิตรหน่อยนะคะ ก็จะมีแบรนด์มิตซูบิชิมีแบรนด์นิสสัน แล้วก็มีแบรนด์ซูซูกินะคะ เราก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าอ่าท่านที่เป็นด้านหน้านะคะอ่าที่อยู่ด้านหน้าของจ๊ะจ๋าคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ อย่างเป็นเป็นน้องซูซูกิสวิฟคันนี้ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกได้เลยว่าไมล์วิ่งแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเอง หลักหมื่นนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสอง อ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเช่นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเก๋ง Honda นะคะ อ่า คันนี้ก็จะเป็น Honda City นะคะ อ่า ปี สองพัน ปี สองพันสิบหก นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ราคาก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มีให้เลือกถึง สอง คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda City นะคะ ใครที่เป็นสาวกนะคะ Honda City เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะคะ นานๆเข้ามาทีแล้วน้องก็เข้ามาแล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย จ๊ะจ๋าก็พาลูกค้ามานะคะ ในโซนเก๋งในโดยประมาณแล้วนะคะ ก็ใครเห็นคลิปนี้อยากดูคันไหนเป็นพิเศษในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ request กันเข้ามาเลยนะคะ อย่างเช่นสีแดงนะคะมาสด้าของเราก็มีมาให้นะคะ แล้วก็นิสสันโนตสีขาวคันนี้นะคะ แล้วก็นิสสัน อ่าคันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ สีดำนะคะ คันนี้อยากสอบถามรายละเอียด อยากสอบถามราคานะคะ คอมเมนต์เข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์จ๊ะจ๋าให้ไว้ใต้คลิปนะคะอ่าแบบนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะก็มาถึงท้ายคลิปแล้ว ใครที่ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ไว้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆ รถสภาพสวยๆ เยอะๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ